สวัสดีทุกๆท่านที่กำลังติดตามรับชมการรีวิวอสังหาริมทรัพย์ของผมชวนนท์นะครับ อยู่ในขณะนี้ทั้งทาง Facebook Page บ้านลุงโชติและทาง YouTube Channel Chawanon Review และก็ทุกๆช่องทางที่เราได้แชร์กันออกไปนะครับ ใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกทั้งสองช่องทางของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่กระดิ่งรวมถึงกดติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามานำเสนอ บ้านเดี่ยว สองชั้นนะครับ ซึ่ง จากที่เห็นเนี่ยนะฮะด้านหน้าก็ได้รับการต่อเติมเยอะมากๆนะครับ เยอะแบบ คือเป็นบ้านเดี่ยวที่มีจุดเด่นตรงที่พื้นที่เนี่ย มีถึง หกสิบเก้า ตารางวา และยังเป็นบ้านที่ ตัวบ้านเองเนี่ย บ้านเดิมเนี่ยอยู่ทางด้านหลังและทิ้งพื้นที่ด้านหน้าไว้เยอะเลย นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกัน บ้านเลขที่ นะครับ สามสิบห้าทับสองเจ็ดแปด บ้านหลังนี้บ้านเดี่ยวสองชั้น หกสิบเก้า ตารางวา อยู่บริเวณรังสิตคลองสามนะครับ ก็คือเป็นหมู่บ้านภัสสร12 ซึ่งเข้าเข้ามาจากถนนใหญ่เนี่ย ไม่เยอะเลยนะครับ ประมาณสามโลครึ่งนะฮะเข้ามาตื้นๆเองนะครับ ก่อนถึงบิ๊กซีใหญ่ของเรานะครับ หันหน้าทางทิศใต้ รับลมเต็มๆนะครับ เนื้อที่ หกสิบเก้า ตารางวา แต่ว่าตัวบ้านนี่อยู่ชิดทางด้านหลังเนี่ยเราเคย ขายไปหลายหลังที่เป็นบ้านลักษณะนี้นะครับทำออกมาสวยมาก หลังนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับ ซึ่ง เราได้ตัดสินใจ ทำการต่อเติม เต็มพื้นที่ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า เป็นยังไงให้สีเทาขาวนะครับ เทา เทาสลับกับขาว แล้วก็ ตัวพื้นเนี่ยเป็นพื้นลาย สีน้ำตาล ซึ่งไม่ลื่นนะครับผม จะเห็นได้ว่า ส่วนเนี้ยด้านหน้าเนี่ย คือเป็นส่วนต่อเติมทั้งหมดเลย มีหลังคาคลุมถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ แล้วก็พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนเพิ่มซึ่ง เราได้เพิ่มขึ้นมา แต่ว่า มันจะไม่ใช่สี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นรั้วของเรานะครับ ก็จะทำเป็นรั้วที่เป็นรางโค้ง นะครับ ตัวรั้วสามารถที่จะโค้งไปตามรางได้แบบนี้นะครับ จุดนี้ ก็จะเป็นจุดจอดรถที่เราสร้างขึ้นมา โดยลงเข็มอย่างดีทำคานด้านล่าง แล้วก็ ทำเป็นฝ้ายกหลุมขึ้นมา มีไฟ โคมระย้าหรือที่เรียกว่าแชนเดเลียเนี่ยแต่งตรงกลาง โคมระย้าเราจะมีประดับ เยอะมากเลยครับ ที่บ้านหลังนี้ประมาณ ห้า จุด มี สามารถเปิดปิดได้ด้วยรีโมทนะครับ รีโมท จอดรถได้ประมาณ สองคันนะครับ เป็นฝ้ายกหลุมขึ้นไปเปิดตอนกลางคืนก็สวยมากเลย ห้องที่เห็นด้านหน้านี่ก็คือเป็นพื้นที่เดิม นะครับเป็นพื้นที่เดิมเป็นพื้นที่โล่งๆเลยนะครับ ต่อเติมออกมาเป็นห้องรับแขกใหม่ หรือว่าจะใช้เป็นออฟฟิศก็ได้นะครับ ตัวพื้นที่ยกสูงจากพื้นเยอะพอสมควร นะครับ น้ำจะไหลจาก ด้านหลังบ้านมาด้านหน้าบ้านนะครับ สามารถที่จะ ทำสวนหรือว่าปลูกต้นไม้ในโดยกระถางได้นะครับทำความสะอาดง่ายรดน้ำเนี่ย น้ำก็จะไหลออกจากหลังบ้านมาถึงหน้าบ้าน นะครับ เมื่อเราต่อเติมเทพื้นทางด้านในสูงนี่ครับรั้วเหลือเตี้ยนิดเดียวเราก็ต่อระแนงขึ้นมาเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวแบบนี้เป็นสีขาวสลับเทา นะครับ พื้นที่ส่วนนี้ เราต่อเติมออกมาจาก ตัวบ้านเดิมประตูนี้เป็นตัวบ้านเดิมแล้วแต่เราต่อเติมออกมาแล้วก็ทำเป็นพื้นที่ semi outdoor นะครับ สามารถที่จะ นั่งรับประทานอาหารกับเป็นลานกิจกรรมภายนอกบ้านได้นะครับมีโคมไฟ chandelier เหมือนกันนะครับ จุดนี้เราปูกระเบื้องที่เป็นลายไม้ให้ความรู้สึก กึ่ง indoor กึ่ง outdoor ได้เหมือนกันนะครับเป็นคล้ายๆ deck ลอยจากสูงจากพื้นขึ้นมานะครับแล้วก็มีหลังคา รอบเลยติดไฟดาวไลท์นะครับส่วนที่ไม่มีหลังคาคลุมของบ้านนี้ทั้งหมดหกสิบเก้าตารางวามีแค่พื้นที่ตรงนี้เล็กๆนอกนั้นก็คือต่อเติมเต็มทั้งหมดนะครับ ซ้ายสุดของตัวบ้านคือเต็มทั้งหมด และก็ด้านหลังของตัวบ้านเต็มทั้งหมดเลยนะครับเปิดพื้นที่ด้านขวาเพียงเล็กน้อยแค่นั้นเอง จุดนี้เป็นทางเข้าครัวด้านหลังซึ่งเราต่อเติมจนถึงรั้วบ้านเลยนะครับ แล้วก็ วางปั๊มน้ำแท้งน้ำมีหลังคาด้านบนมีไฟ ส่องสว่างนะครับก๊อกน้ำเราก็กระจายรอบบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราส่องดูนิดนึงนะฮะว่า ทางเข้าครัวเป็นไงนี่เป็นครัวขนาดใหญ่ของเรา หัน ออกมา เนี่ยนะครับพื้นที่ที่ไม่มีหลังคาคลุมมีแค่นี้นะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เอง นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูทางด้านในนะครับ สามารถที่จะเข้าภายในได้จากสองช่องนะครับก็คือ ห้องรับแขกเดิม หรือห้องรับแขกใหม่ที่เราต่อเติมออกมา เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปทางด้านนี้กันนะครับ พื้นที่ จุดนี้เป็นส่วนต่อเติมทั้งหมดซึ่งเราได้ลงเข็มทำคานอย่างดี และต่อมาเป็นห้องรับแขกขนาดใหญ่ พื้นที่ประมาณสี่สิบหกตารางเมตรนะครับมี ฝ้ายกหลุม ติดดาวไลท์รอบแชนเดเลียร์ รอบๆด้านมีช่องเปิดเยอะนะครับหน้าต่างที่เราทำใหม่เป็นหน้าต่างขนาดใหญ่เป็นประตูบานหน้าต่างบานเลื่อนและประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่ทั้งหมด พื้นชั้นล่าง ทั้งของเดิมและของต่อเติมเรา เปลี่ยนให้เป็น แกรนิโต้ ใหม่ทั้งหมดรวมถึงพื้นด้านบนซึ่งเป็นลามิเนต ที่สภาพก็ ของเก่าไม่ได้ดีแล้วเราเปลี่ยนเป็นแกรนิโต้ทั้งหมดเพื่อ ทำให้บ้านดูมิติแวววาวแล้วก็ ง่ายต่อการทำความสะอาดนะครับ ส่วนต่อเติมนี้ เราก็เดินเข้าไปยัง ส่วน เป็นห้องโถงส่วนนี้ซึ่งเราได้ดีไซน์ออกมาให้เป็น ห้องรับประทานอาหารนะครับเพราะมันจะอยู่ติดกับครัว ห้องนี้ เดิมทีเป็นโรงจอดรถเก่านี่นะครับ ส่วนที่เป็นโรงจอดรถเก่าเราก็ จะเห็น ส่วนคานส่วนนี้นะครับแต่ว่าเราได้ทำการต่อไปจนถึง สุดรั้วเลยนะครับแล้วก็ ออกแบบให้เป็นช่องแสงเป็นบล็อกแก้วนำแสงเข้ามาสู่ภายในบ้านเพราะว่าฝั่งด้านนี้อาจจะติดกับเพื่อนบ้านนะครับ เนี่ยนะฮะ ส่วนห้องรับแขกใหญ่ ส่วนห้องรับแขกที่สองแล้วกัน บางคนอาจจะทำเป็น ห้องออฟฟิศก็ได้นะครับ แต่ผมว่าน่าจะเหมาะกับเป็นห้องรับประทานอาหารเพราะว่า จะอยู่ใกล้กับครัวนะครับ เนี่ยโรงจอดรถเก่าถัดมาเนี่ยเป็น ครัวเดิมของบ้านนะครับครัวเดิมของบ้านเราก็สามารถที่จะ ทำเป็นแพนทรีหรือว่าเก็บของวางตู้เย็น ได้ประโยชน์หลากหลายนะครับ ครัวเดิมไม่สะใจเรา ต่อพื้นที่ทั้งหมดด้านหลังและด้านข้างออกมา เป็นครัวขนาดใหญ่ยักษ์ และมีเคาน์เตอร์ครัว รูปตัว L ขนาดยาวมากนะครับ ใช้ประโยชน์ใช้สอยได้เยอะเราติดไฟ และเปิดช่องแสงให้แสงเข้าได้ ทำให้ไม่มืดนะครับ มีซิงค์ล้างจานสองหลุมอยู่ทางฝั่งนี้นะครับเตาแก๊ส และเครื่องดูดควันใหม่ นะครับ นี่นะครับ มีประตูกระจก บานเลื่อนเพื่อจะเปิดรับ อากาศภายนอกให้ circulate นะครับระบาย กลิ่นและ ระบายอากาศภายในได้อย่างดี เราวางไว้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็พื้นที่ฝั่งนี้เปิดประตูหลังออกมาทางฝั่งขวานี่ ก็ยังใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะเลยนะครับเหลือพื้นที่ไว้ อีกเยอะ จุดนี้เรา มีจุดที่เอาไว้วางเครื่องซักผ้านะครับ โดยมี น้ำเข้าน้ำทิ้งแล้วก็ปลั๊กไฟอยู่บริเวณเดียวกันนะครับ ทางนี้เราก็เป็น ทางออก ด้านข้างบ้านที่เรา แวะมาดูแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยมองกลับเข้าไปก็จะเป็นเช่นนี้ นะครับ ปลั๊กไฟกระจายไว้ให้หลายๆจุดนะครับ สามารถใช้งานได้ดีเลยครับ ห้องเยอะเลยนะครับ เข้ามา ทางฝั่งนี้ก็จะเป็น จุดกลางบ้านซึ่งก็แน่นอนนะฮะโถงบันไดก็จะมีช่องนำแสงเข้า เป็นแสงธรรมชาติที่เข้าสู่กลางบ้านนะครับ แล้วก็ ตรงข้ามบันไดก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำเราทำใหม่ทั้งห้องเลยนะครับ สุขภัณฑ์และอุปกรณ์ทั้งหมดใหม่หมดนะครับพื้นผนังเปลี่ยนใหม่นะครับ พื้นเป็นสีเทาก็ดูโมเดิร์นและก็เข้ากับตัวบ้านภายนอกนะครับ รายละเอียดเยอะจริงๆแล้วคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึง ส่วนนี้เป็นส่วนห้องรับแขก เดิมของตัวบ้านซึ่งเทียบก็จะดูเล็กไปเลยนะครับกับห้องรับแขก อันใหม่ที่เราต่อเติมขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ฝั่งนี้เนี่ย จะเป็นห้องรับแขกที่สองหรือจะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุถือได้ว่ามี Master Bedroom อยู่ข้างล่างอีก อีกหนึ่งห้องนะครับแล้วก็สามารถจะ access ไปที่พื้นที่ ลานกิจกรรม Semi Outdoor ของเราด้านนอกซึ่งเราก็ ทำพื้นลายไม้เนี่ยออกมาแล้วก็มีไฟ chandelier ได้เช่นกัน ก็สามารถที่จะติดม่าน นะฮะเพิ่มความเป็นส่วนตัวแล้วก็ ให้ผู้สูงอายุ หรือใครก็ตามที่ไม่ต้องการที่เดินขึ้นชั้นสองเนี่ยนอนห้องนี้ได้เลยนะครับ มีไฟ chandelier ประดับตกแต่งนะครับเปิดปิดได้ด้วยรีโมทตั้งเวลาได้เช่นกัน เสียงของผมในคลิปนี้ก็จะอู้อี้นิดนึงเพราะว่าตอนนี้ยอดโควิดจะเยอะนะครับผมใส่แมสสองชั้นเลย แน่นอนนะครับพื้นที่ใต้บันไดจุดนี้ก็จะมีห้องเก็บของเล็กๆอยู่แล้วก็มีไฟเปิดปิดให้แสงสว่างสามารถจะหาของในตอนกลางคืนได้นะครับ ขึ้นบันไดไม้มาปุ๊บ วนขึ้นมา ก็จะเป็น แบบบ้านภัสสร12 เดิมๆซึ่งเราก็ ทำใหม่หมด นะครับไม่ว่ากระทั่งพื้น ลบของเก่าเปลี่ยนเป็นแกรนิโต้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ห้องน้ำทั้งห้องจุดนี้ นะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย เป็นสีเทาดูโมเดิร์นนะครับ นี่เป็นโถงกลางบ้านก็คือบันไดที่เรา เดินขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับ ฝั่งขวาของตัวบ้าน ประกอบด้วยห้องนอนสองห้องนะครับ ก็คือห้องนี้นะครับห้องนอนทุกห้องเนี่ย ยกหลุมขึ้นไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีไฟตรงกลางดาวไลท์รอบๆเหมือนกันหมดนะครับ นี่นะครับ ยกหลุมขึ้นไปนะฮะแล้วก็ส่วนนี้เป็นห้อง ห้องนอนที่อยู่ ในส่วนของหน้าบ้านมองออกไปก็จะเห็น ส่วนของหลังคาที่เราต่อเติมเยอะมากนะครับ ด้านข้างบ้านนะครับ เป็นส่วนของหลังคาครัวเช่นกันนะครับ และสุดท้ายนี้ก็จะเป็น Master Bedroom ซึ่ง ก็จะขนาดใหญ่ นะครับเท่ากับห้องรับแขกเดิมของข้างล่างซึ่งตอนนี้เราปรับมาเป็นห้องนอนผู้สูงอายุนะครับด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ห้องใหญ่ก็แน่นอนนะครับมีไฟ แชนเดเลียอยู่ตรงกลางบ้านเหมือนกันนะครับ พื้นที่ใหญ่เลย และแน่นอนนะครับห้องนอนนี้ก็จะมีทางเข้าห้องน้ำเป็นของตัวเองนะครับไม่ต้องออกไปข้างนอกนะครับก็สามารถที่จะ เข้าห้องน้ำได้ ก็เป็นห้องน้ำที่เรา ทำใหม่เมื่อสักครู่นี้ แน่นอนนะครับมีระเบียงเป็นของตัวเองนะครับห้องนอนใหญ่ของเรา ออกมายังระเบียงก็จะ โชว์ให้เห็นถึง พื้นที่ที่เราได้รับได้ต่อเติมออกมา ใหญ่มากๆเลยนะครับ จุดนี้เป็นพื้นที่ข้างล่างนี้เป็น semi outdoor ที่เรา ทำเป็นลานอเนกประสงค์ส่วนนี้ก็เป็นหลังคาโรงจอดรถใหม่จอดรถได้สองคัน และส่วนใหญ่ๆส่วนนี้ ก็เป็นห้องรับแขกใหม่ประมาณสี่สิบหกตารางเมตรที่เรา สร้างขึ้นมานะครับผม ผมไม่รู้ว่าตอนนี้พื้นที่ใช้สอยบ้านนี้เป็นเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆก็คือสองร้อยอัพนะครับสองร้อยห้าสิบ แน่ๆนะครับนะครับ ส่วนต่อเติมทั้งหมดนะครับมีรางน้ำหมดเลยนะครับมีรางน้ำทั้งหมด นะครับเมื่อคืนฝนเพิ่งตกนะครับตกหนักด้วยนะฮะไม่มีรั่วซึมนะครับ โดยสรุป บ้านนี้หมู่บ้านภัสสร12 รังสิตคลองสามนะครับ สี่ห้องนอน สองห้องน้ำจอดรถ สองคัน พร้อมห้องรับแขก ใหญ่ๆ ส่วนต่อเติม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ นะครับ แล้วก็มีห้องรับประทานอาหาร มีครัวขนาดใหญ่รูปตัว L นะครับ เคาน์เตอร์ครัวขนาดใหญ่พร้อมใช้ ติดตั้งปั๊มน้ำแท้งน้ำแล้วนะครับ ครัวมีเครื่องดูดควันนะครับ เตาแก๊สซิงค์น้ำสองหลุมนะครับ เคาน์เตอร์ครัวพร้อมเลย เนื้อที่ หกสิบเก้า ตารางวาหันหน้าทางทิศ ใต้นะครับ หันหน้าทางทิศใต้ ใครสนใจ ก็สามารถที่จะนัดเข้าชม หรือโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ผมนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก แปด หก เจ็ด หก เจ็ด ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก แปด หก เจ็ด หก เจ็ด นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ใครยังไม่ ได้กดติดตามกด Subscribe ใส่กระดิ่ง นะฮะ แล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเรื่อยๆนะครับ ช่วงโควิดเราก็ยังมี บ้านออกมา เรื่อยๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรีวิว ส่วนต่อเติม ต่างๆนะครับ รวมถึงบ้านที่เราพร้อมขายแล้วนะครับ ทั้งสองช่องทางเช่นเดิม Facebook Page บ้านลุงโชติ และ YouTube Channel Chawanon Reviews ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัย จากโรคโควิด สิบเก้า นะครับ หมั่นล้างมือนะครับ Social Distancing วันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปต่อไปวันนี้ สวัสดีครับ